ปีใหม่นี้นะคะ ส่งความสุขความอร่อยแบบน่ารักน่ารัก แทนคำขอบคุณและสิ่งดีๆในเทศกาลปีใหม่ ด้วยซองปลาสลิดพอดีคำติดโบกันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะๆนำไปแจกได้หลายๆคน คนละซองสองซองค่ะ ทั้งเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนที่ทำงานเป็นของขวัญกิ๊บเก๋มากเลยค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือผู้ใหญ่ที่อยากจะมีของฝากติดไม้ติดมือเพื่อแสดงน้ำใจแทนคำขอบคุณ ปลาร้าสลิดพอดีคำซองเดี่ยวๆติดโบน่ารักน่ารักบนซองแบบนี้นะคะ ในราคา 200 บาทรวมโบค่ะ ตุ้มจัดทำพิเศษในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เท่านั้นนะคะ สนใจชุดของขวัญปลาสลิดพอดีคำนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ทั้ง Golden Place Lemon Farm Gourmet Market สยามพารากอน เอ็มโพเรียม และ เอ็มควอเทียร์ ค่ะ สั่งออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อตุ้มได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0615914141 Line แอดและ Facebook ซาลิดพอดีคำค่ะ